พี่ทัศน์มีแฟนเก่ากี่คนพี่จะร้องไห้ทำไมเนี่ยพี่เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ยพี่จะร้องทำไม
มีโกรธกันมั่งเกลียดกันมั่ง
นะ
แล้วไปรักแรกพบเลยไหม
ไม่สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปาชีเบทูเบอร์แห่งประเทศไทยและวันนี้ทำสิ่งที่คนเรียกร้องมาตั้งแต่หลายปีแล้ว Q แอนด์ เอ
เย้ช่องทางมี Q แอนด์ เอ แล้ว
คำถามที่หนึ่งพี่ทัศน์มีแฟนเก่ากี่คน ฉันไม่อยากจะพูดเลยพี่มันเป็นเรื่องอดีตแต่ว่าในเมื่อคนดูเขาถามอะเราก็ต้องตอบเขาถูกไหมมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ขอสักคำแม่งแซบดูแซบอย่างวะในชีวิตนี้ผมมีแฟนเก่าแค่คนเดียว
ไปเจอกันได้ไง
เพราะว่าวันนั้นอะก็ไปออกอีเวนต์งานหนึ่งเป็นงานให้ความรู้บังเอิญไปเจอกันเราก็เลยตกลงจะเป็นแฟนเก่ากัน
เขายังไม่ได้เป็นแฟนเลยแต่เป็นแฟนเก่าเลย
ใช่ใบให้ขึ้นด้วยด้วยสระแอลงท้ายด้วยงองู
แหง
ไม่ใช่แฟนเก่าฉันอะชื่อแป้งซีบิงส์
อะไรของเขา
ก็มีแฟนแค่จุมาคนเดียวหา
ไงน่ารัก
นี่มือแกแล้วพลิกมาเนี่ยจบสายอะไรและเริ่มทำแบรนด์ยังไงคะอืมแปลกเหมือนกันนะคำถามนี้คือไม่คิดว่าคนจะถามเยอะแต่คนถามหลายคนมากละ
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยคนที่ติดตามเรามีคนที่บอกว่าเฮ้ยสนใจทำแบรนด์เหมือนกันจบสายอะไรมาอะจะมาต่อเพราะเราเรียนเหมือนกัน
เขานะคะเรียนปริญญาตรีที่ เอ แบค ค่ะสาขา Economics ก็คือเศรษฐศาสตร์ในปริญญาโทที่
อืม
Regent University London ค่ะสาขา Luxury Brand Management
ก็คือเราจบด้านเศรษฐศาสตร์มาก่อนพอไปเรียนต่อที่ปริญญาโทที่ต่างประเทศเนาะก็เป็นเกี่ยวกับการจัดการที่ลงลึกไปทางของแบรนด์ luxury แหละเพราะก่อนเราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างชอบความสวยงามความ history ต่างๆของพวกแบรนด์ luxury คือเราไม่ได้ซื้อเพื่อความฟุ่มเฟือยอย่างเดียวนะทุกคนคือมันก็เปลืองตังค์แหละจริงๆแต่ว่าตอนที่เราซื้อเรารู้สึกว่ามันได้สัมผัสถึงความแบบประวัติศาสตร์ของเขาอะตำนานต่างๆแฟชั่นที่มันไม่ได้แฟชั่นจ๋าอะไรเงี้ยผมว่าอารมณ์เหมือนคนแบบมีงานอดิเรกงานหนึ่งแหละที่แบบว่าอ่ะคนนึงชอบรถบ้างชอบซื้อนาฬิกาบ้างอะไรเงี้ย
ใช่เลยเกี่ยวกับการตลาดของแบรนด์ต่างๆนะคะทุกคนว่าเขาทำยังไงทำให้เขาอะขายของที่ราคาต้นทุนอาจจะเท่านี้แต่ว่าขายในราคาเนี้ยแล้วคนยอมจ่าย
แล้วก็เริ่มทำแบรนด์ได้ยังไงเหรอต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้คิดว่าต้องการทำแบรนด์จริงจังนะตอนแรกถ้าเกิดสิ่งแรกที่เราขายจริงๆคือเสื้อในคลิปอาจุมาที่อาจุมาบอกว่าเราทำอะไรไปกี่อย่างแล้วมันก็เริ่มจากตรงนั้นแหละจริงๆตอนแรกคืออยากแค่ให้
อืม
เอฟ ซี อ่ะมีของที่ระลึกจากเราซึ่งราคาที่เราขายไปอ่ะก็คือแบบแทบจะชนทุนแล้วแต่ก็คือแค่อยากให้ทุกคนแบบได้แหละแต่พอทำไปทำมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าเราต่อยอดอ่ะจากที่เราเคยเรียนมาหรือความรู้ที่เรามีตอนเนี้ยเราคิดว่าถ้าเราจัดการจุดนี้จุดนั้นมันจะกลายเป็นอย่างนี้ได้นะมันมีโอกาสเติบโตนะ นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่พวกเราทำแบรนด์
เรารู้สึกว่าอะไรที่แก้ปัญหาของคนได้ในแต่ละอย่างอย่างเช่นช่วงนั้นมีโควิดอะไรที่แก้ปัญหาของคน
อ่าใช่
pain point ของคนได้เราก็จะหยิบอันนั้นอะมาขายค่ะตอนนั้นโควิดใช่ไหมมันไม่มีแมสแล้วก็ไม่มี face shield เราก็ผลิตเองขายหมดเกลี้ยงเลยทุกคน
ใช่ เหมือนกันอย่างที่เราทุกคนเห็นโปรตีนมีเชคเราอะคือผมอะหาวิธีที่แบบว่าทำไงที่แบบกินโปรตีนแต่มันไม่ได้อ้วนเพราะก่อนผมเคยกินเวย์แล้วผมอ้วนผมก็เลยทำการ research ต่างๆจนแบบทดลองตัวเองจนแบบเฮ้ยมันจริงว่ะแล้วปัญหาของผมคือผมเหนื่อยที่จะกินโปรตีนพืชของเจ้าอื่น
ทัดทัดเป็นคนกินยาก
ใช่ผมกินยากมาก
พอไม่อร่อยจะไม่กินเลยทุกวันนี้ก็เลยกินพวกแบบฟาสต์ฟู้ดกินพวกขนมกรอบๆเต็มที่มากเพราะว่าทัดเป็นคนที่เน้นความอร่อยเป็นอันดับหนึ่งทุกคนแล้วลองกิน
ใช่
plant-based แต่ในตลาดเยอะมากกินไม่ได้
มันอึดอัดตัวเองอะ
ก็เลยทำให้ทัดนะคะอาพัฒนาสูตรแล้วก็ทำสูตรของตัวเองขึ้นมาค่ะโดยมีนักโภชนาการนะคะคอยแบบว่าวิจัยนะว่าทำยังไงมันถึงจะมีประสิทธิภาพมากสุดพยายามแก้ไขปัญหา
ใช่
pain point
เหมือนกันกับอ่ะ Cereal Killer
เออ
ผมวันหนึ่งอ่ะบอกเลยว่าไม่มีเวลาแบบมานั่งทำข้าวหรือสั่งข้าวเว้ยเราพาปุ๊บเราต้องออกไปถ่ายคลิปที่นู่นที่นี่เราต้องรีบไปแล้วบางทีมันแบบไปเร็วๆจริงๆอ่ะทุกคนงานอย่างเงี้ยเราเลยมีปัญหาว่าเรื่องกินข้าวบ่อย
ส่วนใหญ่แทบไม่ได้กินข้าวกินข้าวมื้อเย็น
ใช่
หลายครั้งมากจนรู้สึกว่าไม่ได้แล้วสุขภาพเราจะเป็นยังไงเราไม่ยอมกินข้าวเช้าอย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นซีเรียลพร้อมดื่ม instant cereal มานะฮะก็คือใส่น้ำเขย่ากินได้เลย
ซีเรียลคิลเลอร์ซีเรียลคิดพร้อมดื่มเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้คำถามต่อมาหลังกล้องเคยหวานกันหรือเปล่าคะ
ก็ เอาตรงมาทุกคน เขากับทัศอะหลังกล้องอะ ก็เหมือนคู่อื่นๆนั่นแหละทุกคนที่แบบว่ามีทะเลาะมีหวานมีมีความสุขมีโกรธกันมั่งเกลียดกันมั่ง
นะ
ไม่มีไม่มี
แต่แน่นอน
แต่ทุกคนเชื่อไหมว่ามันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเป็นช่วงที่เขากับทัศทำงานกันเยอะมากจนลืมไปเลยว่าเฮ้ยเราสองคนอะเป็นแฟนกันอยู่เรารู้แหละว่าเราเป็นแฟนกันอยู่แต่กลายเป็นว่าเราไม่ได้ใส่ใจคำว่าแฟนและคู่รักเลยอะเราสนใจแต่งานงานคืออันดับหนึ่งมีอยู่ช่วงนึงอยู่ดีทัศก็น้อยใจอะไรเขาไม่รู้เว้ยเดินมาบอกเขาว่า ทำไมทัศเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยทัศบอกว่าดูหนังก็ดูคนเดียว
กินข้าวก็นั่งกินคนเดียว
คนเดียวทัศก็เลยน้อยใจบอกว่าทัศอยากได้เวลาว่างจากเขานะทุกคนแต่หลายๆครั้งหลายๆคู่อาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนพูดคำนี้อะไรแหละก็เลยทำให้เราสองคนกลับมาแบบ สนใจความสัมพันธ์
เล่าร้อนกันใหม่
ความสัมพันธ์
อ๋อ ทุกวันนี้ก็มีเวลาให้กันประมาณห้านาทีต่อวันฮะ
ใช่ยังดีกว่าเมื่อก่อนไม่มีเลย
ใช่ คำถามต่อมาพี่ผิวดีมากใช้อะไรบ้างคะถ้าจะพูดตรงๆเลยคือเอาจริงนะผมเนี่ยทาน้อยมากทุกวันนี้อ่ะผมต้องเป็น step เลยตื่นเช้ามาผมล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าทั่วไปผมเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยแล้วเป็นแบรนด์ทั่วไปมีทั้งแบบว่าอ่ะอย่างอย่าง Cetaphil Eucerin Smooth E ก็ใช้คือผมใช้ไปเรื่อยหมดเลยอันไหนที่เขาให้เรารีวิวอ่ะผมใช้หมดเลยแต่แบบแพงถามว่าใช้ไหมก็ก็เคยใช้แล้วอย่างที่คุณเห็นผมใช้ตั้งแต่ La Mer ยัน Elemis ไปถึงอะไรนะเคลเดโปใช่ไหมผมใช้มาหมดเลยนะฮะตั้งแต่แบบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักหมื่นก็ใช้แล้วผมก็รู้สึกว่าหน้ามันก็เหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะส่วนตัวตรงนี้นะถ้าตอนนี้อาจจะแบบว่าเขาไม่ได้แบบไปลง research ลึกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นเรื่องฟอร์มหน้าผมใช้ทั่วไปเลยพออาบล้างหน้าเสร็จผมก็มาทาแค่ moisture เอง moisture เสร็จปุ๊บผมก็ทากันแดดแค่นี้แล้วก็แต่งหน้าจบเลยคำถามต่อมาช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ถ่ายกับแมวเลยช่วยกลับมาถ่ายกับพวกแมวอีกได้ไหม จริงก็ถ่ายเยอะนะช่วงนั้นก็เพิ่งถ่ายไปทำแมคโดนัลด์ให้แมวทำห้องนวดให้แมวแล้วหลายคลิปแล้วก็เล่นกับแมวตลอดอย่างใน
อืม
TikTok ถ้าทุกคนเห็นก็จะเห็นว่าเราเล่นกับแมวใน TikTok เยอะมีช่องผมที่แบบว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแมวเลยด้วยทุกตัวยังอยู่กันปกติสุขดีครับ
ใช่ อืม
เอสเมอร์ยังอยู่กับบาบาร่าไม่ได้เหมือนเดิมบาบาร่าอยู่กับตัวอื่นไม่ได้เหมือนเดิมทุกตัวพอเจอกันปุ๊บกระโดดกัดกันเหมือนเดิม คำถามต่อมาพี่เคยเกือบที่จะคิดไม่ทำ YouTube ไหมคะ
เฮ้ย
แล้วเขามีคำถามอีกด้วยคือมีแผนที่จะแต่งงานกันไหมคะเคยเกือบ ที่จะไม่คิดทำ YouTube มันเคยครับเคยแน่ๆแหละคือผมจะบอกว่าทุกงานอะทุกอย่างเลยเว้ยบางทีตอนแรกที่เราทำอะมันก็ตื่นเต้นเนาะมันมีความสนุกอยู่แล้วทั้งที่เราเริ่มอะไรใหม่ๆแต่สุดท้ายทุกอย่างที่ผมทำมาในชีวิตผมทำหลายอย่างตั้งแต่เปิดบริษัทเกมตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งแล้วขายนู่นขายนี่ทำบริษัทอ่าข่าวอีคอมเมิร์ซก็เคยทำสุดท้ายแรกๆเราก็สนุกแต่พอทำไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งเราก็จะเริ่ม เหนื่อยกับมันเครียดกับมันซึ่งเราก็เคยเกือบเลิกที่จะทำ YouTube มาแล้วคือทุกคนครับมันเคยเกือบจะไม่มีช่อง Oppa Thuchy อยู่นะผมเคยเกือบเลิกทำไปจริงๆแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายคือ ไม่ว่าเราจะผมจะไปหาอะไรใหม่ที่มันตื่นเต้นมาทำมันก็จะลงอีหลอบเดิมไว้อารมณ์เหมือนอะผมพูดตรงๆเลยเหมือนคนจะมีแฟนใหม่ บางทีก็บอกเขาเบื่อแฟนเก่าเพราะว่าชอบ moment เริ่มต้นของการจีบกันมันไม่ตื่นเต้นเลยก็เลยไปหาแฟนใหม่ที่เลิกกัน ใช่ไหมสุดท้ายคุณไปคบแฟนใหม่คุณก็จะวนมา loop เดิมที่คุณเบื่อแฟนเก่าแล้วคุณจะไปหาแฟนใหม่ต่อเพราะว่าชีวิตคุณจะไม่มีคำว่าจบสิ้นเพราะคุณไม่พึงพอใจกับสิ่งที่คุณมีตอนนี้มันเหมือนกันเลยผมมองว่าเรื่องทุกอย่างเนี้ยมันเป็น loop ไว้ที่คนเราอ่ะมันเบื่อธรรมชาติของชีวิตเพราะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเป็นอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจว่าไม่ว่าจะไปทำอะไรมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมไม่มีอะไรที่คุณจะสนุกกับมันทั้งชาติทั้งชีวิตหรอกเมื่อไหร่ที่คุณจริงจังกับมันแล้วจริงๆหรือคุณทำมันเริ่มประสบความสำเร็จอ่ะคุณจะเริ่มเบื่อเพราะมันกลายเป็นว่าคุณเหนื่อยที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนคุณคบกับแฟนอ่ะคุณเริ่มเบื่อเพราะอะไรเพราะคุณไม่ยอมทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ผมไม่เคยเบื่อแฟนไงเพราะผมพยายามทำให้แฟนรักผมมากขึ้นทุกวันฮะ นี่แหละทุกคนก็เหมือน YouTube ตอนนั้นก็ตัดเคยเกือบท้อไปรอบหนึ่งแต่สุดท้ายคือเราก็ตั้งใจว่าเฮ้ย
ใช่
แล้วยังไงอ่ะ มันเบื่อหรือมันเหนื่อยแต่ยังไงเราก็เราทิ้งทุกคนไม่ได้ทุกคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นถึงวันนี้เขาอาจจะเริ่มโตจนหายไปบ้างก็มีหรือ เอฟ ซี คนใหม่ๆที่เข้ามาเพิ่มอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเขามีค่ากับเราหมดทุกอย่างในชีวิตที่เราได้รับมาจนถึงจุดๆเนี้ยไม่ว่าชีวิตผมจะเป็นยังไงตอนนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีค่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเดินต่อนี่แหละครับทำให้เราทำต่อเรื่อยๆและทำให้มันพัฒนาและดีขึ้นดีขึ้นไปอีกนี่แหละครับคือคำว่าประสบความสำเร็จ มันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจกับไอ้จุดๆเนี้ยที่เราทำมาแล้วได้ดีระดับหนึ่งแล้วเราทำมันต่อให้มันดีขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกได้หรือเปล่านะฮะผมเอาเป็นตัวผมนะผมรู้สึกว่าเออคุณเบื่อแล้ว กูมาถึงจุดสุดกูแล้ว มันคือคำที่ผมหลอกตัวเอง ซึ่งผมมาทบทวนปุ๊บผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ผมไม่ควรหลอกตัวเองเราต้องไม่ขี้แพ้ผมจะทำต่อให้มันดีเรื่อยๆดีที่สุดจนวันหนึ่งผมมียอด sub ได้เท่ากับ มิสเตอร์ Beast
แต่คนเราต้องมีฝันทุกคน เวลาเราฝันมันจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าเว้ยมันอาจจะไม่ถึงยอดฝัน แต่มันอย่างน้อยมันได้เดินอะเพราะเขาเคยได้ยินมันคำหนึ่งเขาบอกว่า
อืม ใช่
ถ้าเราวิ่งได้ให้เราวิ่ง ถ้าเราวิ่งไม่ได้ให้เราเดิน แต่ถ้าเราเดินไม่ได้ให้เราคลาน
เดินไม่ได้ อืม
ถ้าเราคลานไม่ได้อะ
วิ่งไปเลยคืออย่ายืนที่จุดเดิมคุณต้องขยับมากกว่าเดิมเรื่อยๆให้คุณก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าถึงแม้ว่าวันหนึ่งคุณจะค่อยๆกระดึบมาแต่ดีกว่าคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยยกตัวอย่างมีเช็คเราไม่อยู่ที่เดิมนะเราก็ทำต่อเรื่อยทุกคนกำลังจะเห็นตัวใหม่ที่กำลังมารถใหม่
ใช่ เฮ้ยทุกคนอยากให้ลองรสใหม่มาก บอกเลยว่ารสนี้นะคะ มันคือรสช็อกโกแลตดูไบ
ใช่ ผมว่าตอนที่เราโพสต์คลิปเนี้ยน่าจะน่าจะพร้อมขายละ
อร่อยมาก มากมากบอกเลยว่าเป็นช็อกโกแลตที่เรานำเข้าเข้ามาเองค่ะทุกคนคือไม่มีแบรนด์ไหนในประเทศไทยมีแน่นอน
อืม
เพราะว่าช็อกโกแลตอันนี้เป็นแบบเฉพาะ
ใช่
ต้องแบบเป็นกลิ่นนี้รสนี้อะไรเงี้ยดูไบ
และรสชาติจะไม่เหมือนอันนี้แน่นอน
อืม
แต่รสนี้ก็ไม่ใช่ว่าด้อยนะฮะก็อร่อยอยู่ดีแต่คนละแบบอ๋อเขาถามต่อนี่ว่าว่ามีแพลนจะแต่งงานกันไหม อะไรยื่นมือมาทำไมแต่แค่จะเอามือมาจับจริงๆก็ยังไม่มีแพลน เป็นรูปเป็นร่าง ไม่หรอกผมคิดว่าคือเราคุยกันว่าเรื่องแบบนี้เราอยากให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อนแล้วค่อยมาคิด ค่อยมาไตร่ตรองถูกไหม เอาเลยไหมล่ะแต่งงานกันเลยไหมฮะแต่งงานเลยไหมแต่งงานเลยไหมแต่งงานไหมแต่งไหม
เช็ดน้ำมูกมา
มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคุณคือตอนนี้เราอยากโฟกัสที่บริษัทที่คอนเทนต์อะไรต่างๆหลายๆอย่างให้มันลงตัวก่อนเพราะแน่นอนถ้าเกิดเรามีแผนแต่งงานปุ๊บเราจะมีลูกแน่นอน แล้วต้องมีเวลาให้ลูก
อ๋อทัดกลัวไม่มีเวลาให้เบบี
ใช่ฮะ
จะมีวันนั้นไหม
จะป้อนนมลูกอย่างนี้ลูกกินนมพ่อ
ถ้าถ้ามันไม่มีวันนั้นเลยอะ
อย่างที่ผมหวัง ผมก็จะเลี้ยง ลูกแบบบุญธรรม
แล้วแกจะรักลูกที่ไม่ใช่ลูกแกจริงๆเหรอใช่ไหมทุกคนทุกคนเคยคิดเล่นๆป่ะว่าสมมติถ้าเราเลี้ยงลูกบุญธรรมมาแต่ไม่ใช่ลูกที่เราคลอดออกมาไม่ใช่
ฉันรักหมดแหละ
ดี เอ็น เอ ไม่ใช่เลือดเราเราจะรักเขามากๆไหม
อืมคำว่าครอบครัวสำหรับฉันมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ ดี เอ็น เอ มาจากสายเลือดเชื้อไขทุกคนที่นิสัยดีซื่อสัตย์จริงๆแบบอยู่ด้วยกันแบบด้วยความจริงใจจริงๆผมถือว่าเป็นครอบครัวผมหมดและผมก็จะเลี้ยงทุกคนอย่างนี้ที่พยายามให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้เสมอ
งั้นความฝันของฉันที่อยากมีลูกเป็นเด็กฝรั่งฉันไม่เอา ไม่ <laughs> ใช่ฉันไม่ซื้อสเปิร์มมาได้ไหม
อ๋อ โอ้ก็เว้นไว้ยาว
วิงวับได้เหี้ยมาก
ไม่ให้อย่าบ้าปะเนี่ย
ทำไม
สเปิร์มฉันก็มี
แต่ว่านั้นเป็นเด็กฝรั่งผมทองตาฟ้า
ไม่เป็นไร ซื้อ ซื้อของฉันไปฉันขาย
ฮะ
ฉันขายฉันหาเงิน
ท่านจะหัวทองตาฟ้า
เดี๋ยวฉันไปฉีด ดี เอ็น เอ จี เอ็ม โอ ให้
ได้
คำถามต่อไปทำไมพี่ทัศน์ ชี่ถึงชอบพี่น้ำหนึ่งคะอ้าวใครมันเลือกคำถามนี้ไป ทำไมถึงชอบอาจุมม่าวะ ไม่รู้ว่ะมันไม่มีเหตุผลนะแค่วันที่เห็นหน้าแกครั้งแรกก็ชอบเลยอะทำไมวะเพราะไม่เคย
รักแรกพบหรือเปล่า
เพราะไม่เคยเห็นหน้าใครเลยไม่รู้ว่ะ ไม่มีเหตุผลอะก็รักมันมีเหตุผล
แล้วเป็นรักแรกพบเลยไหม
ไม่
แต่แกเห็นครั้งแรกแกไม่ได้รักฉันเลยเหรอ
ก็เคยแบบคนอื่นชอบชอบเหมือนกันแต่คนอื่นไม่เคยเป็นแฟนคนคุยแต่แกคนแรกเป็นแฟน ที่ชอบด้วยแล้วแกล่ะ
เอาเราไม่ได้ถาม
ทำไม เอาเขาบอกว่าถามเพิ่มแล้วพี่หนึ่งอะ
ไม่จริงอะ
แล้วต่อมาได้
เขาจะเล่าเรื่องของทัศน์ให้ฟังทุกคนอันนี้
อืม
spoil จริงๆจะมีหนังเร็วๆนี้นะคะทำไมเขาถึงชอบแกใช่ไหม
หล่อ
ตอนแรกทุกคน
รวย
ความจริงอะ
เซเลบฉลาด
ครั้งแรกที่เขาเห็นทัศน์อะ
ภูมิฐาน
ทัศน์ไม่เขาพูดไม่พูดแล้วนะคือตอนแรกที่เขาเห็นทัศน์ครั้งแรกอะทัศน์เป็นคนหล่อมากเลยเว้ยขาวตัวเตี้ยหน่อยแต่ไม่เป็นไรขาวตี๋สเปคคิ้วเข้มเสียงแหบตอนแรกที่เขาฟังเสียงทัศน์ครั้งแรกเขาแบบทัศน์แกป่วยใช่ไหมแต่พอฟังไปนานๆทุกคนรู้ป่ะระยะเวลาสิบสี่ปีที่คบกันมาทุกวันนี้เขาฟังเสียงทัศน์ไม่แหบอีกต่อไปแล้วอะเขาอาจจะเป็นคนเดียวบนโลกก็ได้เพราะเขาฟังเสียงทัศน์ทุกวันนะทำให้เสียงทัศน์สำหรับเขามันไม่แหบอีกเลยมันกลายเป็นเสียงปกติของคนคนนึงอะ
นะ ก็ฟังทุกวันไง
ใช่แต่ย้อนกลับมาก่อน
เอา
ทำไมเขาถึงชอบทัชชี่ใช่ไหม
อืมไปไกลเลยไหม
ทัศน์เป็นคนตื้อเก่งอะทุกคนคือเขาปฏิเสธทัศน์ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวเลย
<laughs> แต่ว่าทัศน์ก็ตื้อมากๆเลยทุกคนทัศน์แบบทุ่มเททุกอย่างเลยเว้ยแบบเขาเห็นจากการกระทำทัศน์จะไม่จะเป็นคนไม่พูดหวานทัศน์จะทำให้เห็นในทุกๆอย่างเลยแบบทุกอย่างของทัศน์คือความพยายามที่จะอยู่ใกล้ๆเขาเสมอ
คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบพูดผมจะพูดน้อยแต่ผมทำให้เห็นอย่างเดียวเท่านั้น
แต่มีประโยคนึงเว้ยเขาคิดว่าทัศน์น่าจะลืมไปแล้วทัศน์พูดกับเขาเอาไว้
ว่า
ตอนนั้นยังไม่เป็นแฟนกันนะทัศน์กำลังจะขอเขาเป็นแฟนเขาก็จะมีการโทรคุยทุกวันใช่ไหมอยู่ดีๆทัศน์โทรมาหาเขาทัศน์บอกว่าน้ำหนึ่ง ทัศน์จะทำให้น้ำหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดแล้วก็น่าอิจฉาที่สุด
เอาพูดงั้นเหรอ
ใช่ว่าแล้วลืมพอเขาฟังแล้วเขาก็ไม่เชื่อก็เลยต้องพิสูจน์นะคะก็เลยนี่พิสูจน์มาสิบสี่ปีแล้ว
โชคดีไหมล่ะตอนนั้น
ก็ โชคดีแหละแต่บางวันก็ดูโชคร้ายไปหน่อยแต่ว่าก็มีโชคดีเหมือนกัน
โชคดีเดี๋ยวโชคร้ายจริงเออเดี๋ยวได้โชคร้ายจริงนะ
ก็โชคดีที่มีแกแก้ไขปัญหาทุกอย่างไง
โอ้โหเอากูว่าแค่แก้ไข pain point ตัวเอง ถ้าพี่สองคนไม่ได้คบกันคิดว่าตอนนี้จะเรียกกันว่าอะไรครับหมายถึงว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วเงี้ยหรอเราจะเรียกกันว่าอะไรใช่ไหม
ก็เรียกว่าทัศน์ทัศน์ชื่อเล่นชื่อทัศน์อะ
เออผมก็เรียกว่าน้ำหนึ่งจะเรียกอะไรอ่ะ
เออ
เออก็ต้องเรียกอย่างเงี้ยแหละอยากรู้ว่าเวลาผลิตสินค้าของพี่ทั้งสองเป็นโรงงานเลยหรือเปล่าเป็นโรงงานนะฮะแล้วก็โรงงานของเราที่เลือกเนี่ยผมบอกเลยว่าเราเลือกจากโรงงานที่ใหญ่และมีชื่อเสียงและมีใบทุกอย่างนะครับ
ทุกคน มีผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราทุกคนผลิตที่เดียวกับดิสนีย์ด้วยเร็วๆนี้กำลังจะมาแล้ว
อ่ะ
แบบตอนที่เราไปเจอเราชอบ product นี้มากใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยก็ไปดูประวัติการแบบผลิตของเขามาเขาผลิตให้แบบดิสนีย์มานานแล้วอะทุกคน
Yes
ก็คือของที่ขายที่ดิสนีย์แลนด์อะก็ผลิตโรงงานเดียวกับเราเลยเว้ย
ใช่ ใกล้แล้วทุกคน
ใช่ทุกคนอยากให้ดูไม่ใช่ของกินนะอันเนี้ย
อืม
อ้าน่ารักมาก
แล้วก็สินค้าเราทุกตัวมีอย.ทั้งหมดนะฮะ
เราไม่เราไม่เคยขายสินค้าไม่มีอย.
มีบะ ใช่เราไม่ขายเราไม่กล้าเด็ดขาดด้วยเพราะว่าทุกอันอะเราใช้เองจริงเรากินเองจริงเราบริโภคเองจริงเราทุกอย่างเองจริงด้วยตลอดทุกวันทุกคนก็เห็นในคลิปว่าเรามีตั้งแล้วเราก็กินตลอดจริงๆ
เนี่ยใช่เรากินตลอดจริงๆนะทุกคนข้างหลังก็คือเราเก็บไว้กินของเราเองด้วย
ใช่เพราะนั้น ผมต้องมั่นใจแล้วบอกเลยตลอดเวลาที่ผมตั้งแต่เปิดมีเชคขายควันแรกจนวันเนี้ยผมกินทุกวันมากกว่าหนึ่งซองต่อวันจริงๆผมก็ต้องมั่นใจว่าผมมาสามารถกินทุกวันแล้วผมก็ไม่เป็นไรเว้ย นี่คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดเพราะก่อนไม่เคยคิดว่าจะขายดีนะผมบอกเลยสินค้าเราอะมองแค่ว่าขายไม่ดีก
ก็กิน็เอง
กินเองเพราะต้องใช้เองมันเป็น point ของเราคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งต้องจากกันโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามสิ่งสุดท้ายที่อยากจะทำคืออะไรคะ
สิ่งสุดท้ายที่เขา
นี่คำถามมาห้าปีที่แล้ว
สุดยอดเลยทัศน์แกไม่ทำมาห้าปีแล้วเหรอ จะขังแกไว้ในห้องนึงไม่ให้แกไปเพราะฉันไม่อยากหาแกเลยสักวินาที
ส่วนผมเหรอถ้าต้องจากกันสิ่งสุดท้ายที่ผมจะทำในวันที่เราต้องเลิกกันจริงๆว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะพี่ แกฟังดีๆถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
เราไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลย
ฉันจะทำแบบนี้แหละฉันจะขอแกเป็นแฟนใหม่อีกรอบหนึ่งทันที แกจะได้ไม่ต้องจากจากฉันไปไหนเลย
แง่
พี่จะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้คิดไปจะเลิกแกก็เศร้าอยู่
พี่เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ยพี่จะร้องทำไมชิบหายถ้าเลือกระหว่างแฝดชายกับแฝดหญิงพี่ชายกับพี่หนึ่งอยากเลือกอะไรแฝดชายกับแฝดหญิงเหรอ
จริงๆเขาแพนเอ้ย
อุ้ย
<laughs> ถ้าถ้าเขาก็ฝันของเขานะเขาอยากมีผู้ชายผู้หญิงผู้ชายเป็นคนโตผู้หญิงเป็นคนเล็ก
อืม เหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่ใช่
เราไม่เคยคุยกันเลยทัศน์
อะอย่างฉันอะฉันโต มา
ดีทอล์กปะเนี่ย
พี่ของฉันคือผู้หญิงส่วนฉันคือผู้น้องผู้ชาย
ฉันก็เป็นฉันมีน้องผู้ชาย
คือฉันอะมีน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยฉันเป็นคนกลาง
อืม
ฉันรู้สึกแบบว่าเฮ้ย feeling อะคือทุกวันคือเราเราไม่รู้มันรู้สึกได้ตัวเองคือเราต้องปกป้องน้องและพี่เสมอแต่ความด้วยความที่แบบว่าเป็นยังเป็นน้องยังเป็นคนกลางอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ไม่สุดก็เลยมองว่าเกิดตัวเองอ่ะเป็นพี่คนโตเราน่าจะดูแลทุกคนได้สุดกว่านี้เพราะเราจะมีประสบการณ์ที่เราพลาดมาก่อนเราเจ็บมาก่อนอะไรอย่างนี้มาก่อนด้วยมองว่าเราจะสามารถดูแลคนอื่นได้เยอะกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้
อ่า
ก็เลยว่าอยากให้มีพี่ผู้ชายคอยดูแลน้องผู้หญิง
อืมส่วนเขาเขาฝันว่าเขาอยากจะมีพี่ผู้ชายเพราะว่าเขารู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงแล้วเป็นพี่คนโตมันเหมือนที่แกบอกอะความเป็นพี่คนโตมันจะรู้สึกเป็นห่วงน้อง
เออใช่ใช่ ใช่
ห่วงพ่อแม่แล้วเราเป็นพี่คนโตแสดงว่าเราต้องเป็นที่พึ่งอันดับที่หนึ่งแล้วมันรู้สึกการเป็นพี่คนโตมันแบกอะเออมันแบกความรู้สึกนั้นมาตั้งแต่เกิดเลยทุกคนอืม
เข้าใจ แต่นี้ก็อย่าไปมองว่ามันเป็นภาระหรือการแบกนะทุกคนเรามองแค่ว่ามันเป็นความรักที่เรามีต่อครอบครัวก็พอแล้ว
มันจะรู้สึกว่ามัน
ใช่เราจะรู้สึกเอง
ต้องมันห่วงอะมันติดห่วงอะ
ใช่เพราะคำว่าพี่คนโตไง
ใช่แล้วการเป็นพี่คนโตมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราลองเป็นน้องคนเล็กเราจะรู้สึกยังไงวะ
อืม
แบบอยากลองเป็นน้องคนเล็กบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดอันนี้ออกมาอืม
อยากเห็นรูปพิทัศน์ตอนเรียนรอดอ ให้ดูแป๊บเดียวนะ แค่นั้นแหละทำไมพี่ทัศน์ชอบทำตัวไม่เต็มบาทสักคลิปเลยคะนี่สี่ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็เริ่มเต็มบาทขึ้นมาหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้เพราะนิสัยตัวผมจริงๆมันเป็นคนแบบไม่เต็มบาทอ่ะมันจะมีแค่บางช่วงที่เป็นเต็มบาทคือตอนที่ผมเครียดหรือตอนที่ผมตั้งใจโฟกัสกับงานมากๆหรือตอนที่ผมต้องการจะแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างตอนนั้นคือตอนที่ผมจะเต็มบาทแต่ปกติตอนที่ผมเจอเพื่อนมันไม่มีความนั้นไงมันจะมีความแบบว่าเฮ้ยเจอเพื่อนมัน
ใช่
happy มันอยากสนุกอ่ะ
เออ
มันเลยไม่เต็มบาทนี่ไง
ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีอาจุม่าอยู่ข้างๆแล้วสร้างปัญหาทัชชี่จะเต็มบาทขึ้นมาทันทีแล้วดุมากๆเลยทุกคนทัชเป็นคนดุมากๆทุกคนจะเห็นทัชเต็มกว่าบาทอีกเพราะเวลาทัชจริงจังอะไรทัชน่ากลัวมากเลยแต่เมื่อไหร่ที่ทัชเล่นทัชก็สุดเหมือนกันทัชเหมือนคนที่แบบไปสุดทางของทั้งสองทางอ่ะเออ
ใช่ผมก็ไม่รู้ใหม่ผมเหมือนเป็นไบโพล่า
แต่ทัชไม่ได้เป็นหรอก
นั่นดิ
เพราะความเป็นไบโพล่ามันจะสวิสเองได้เลย
เขาแค่เรียกว่าโฟกัสจุดตรงนั้นเว้ยแล้วก็มีสติกับตรงนั้นให้มากที่สุดเพราะตอนอยู่ในคลิปคือผมสนุกไงที่ผมได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ
อืมเป็นแบบนั้นแหละทุกคน
ใช่ทำไมพี่ดาชอบทำเสียงหัวเราะแบบน่ากลัวคะโอ้โหเจ็ดปีที่แล้ว
นึกไม่ออกแล้วอ่ะเมื่อก่อนทัดเมื่อก่อนทัดบ้ากว่านี้อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ทัดบ้าน้อยลงน่าจะโตขึ้น
ก็จริงนะฉันหัวเราะเสียงหัวเราะฉันเป็นไง
ทัดไม่เห็นหัวเราะน่ากลัวหรอก เอ้ยแต่เขากลัว
เฮ้ยก่อนหัวเราะยี่
เออ หัวเราะตามโจ๊กเกอร์
น่ากลัวไม่น่ากลัวนะ
ดูโรคจิตคำถามสุดท้าย
ทำไมพี่ทัศน์รวยจังครับ
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วตอนนี้
ถ้าเขาไม่เห็นนะ เขาจะเขาจะกลับมาฟังไหม
ตอนนี้เจอตอนนี้จนแล้วครับน้องเอ้ยกลับมาดูพี่ก่อนอ่าก็จริงๆหาว่ารวยไหมผมว่ามองว่าผมไม่ได้รวยนะฮะก็คนธรรมดาคนหนึ่งพ่อแม่ผมอาจจะรวยแต่ว่าผมบอกแล้วว่าตั้งแต่ที่เราทำ YouTube ในคลิปหนึ่งไปลองดูได้นะฮะตั้งแต่ที่เริ่มที่ได้เงินแค่หลักร้อยหลักพันผมก็ตัดสินใจที่จะไม่เอาเงินพ่อแม่เพราะผมอยากใช้เงินตัวเองอยากให้พ่อแม่ภูมิใจไม่อยากใช้เงินพ่อแม่แล้วอยากให้เขาแบบว่าให้เก็บเงินไว้เลยอะไรเงี้ยเพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นผมมองว่าผมก็ยังไม่รวยนะอย่างเนี้ยเราก็พยายามสร้างแบรนด์สร้าง YouTube เราเดินด้วยเท้าของเราเรื่อยๆแบรนด์ก็เริ่มตั้งแต่ต้นทุกคนจะสังเกตว่าเราไม่ได้ทำการโปรโมทหนักด้วยเราไม่ได้ไปยิง ad เราไม่ได้ไปขึ้นโฆษณาหรือจ้างดาราอะไรมาเลยทุกอย่างเราพยายามทำเท่าที่เรามีงบผมก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีวันนี้แหละอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าถ้าเกิดเราทำอะไรไปแล้วเราก็ตั้งใจกับมันไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามถ้าคุณทำไปเรื่อยยังไงก็จะดีขึ้นเหมือนกันผมก็ทำ YouTube แรกๆผมไม่ได้รายได้นะทุกคนรายได้มันน้อยจริง
ใช่ ทัดเครียดมากทุกคนเพราะว่าที่บ้านทัดก็อยากให้แบบทัดเลิกทำเพราะว่าไม่ได้กำไรเลยทุกคน
ผมทนมา ใช่มีแค่ป้าคนเดียวใช่ใช่มีแค่ป้าคนเดียวบอกให้ทำต่อไปเถอะแต่คนอื่นอะอย่างแม่แค่บอกแบบเริ่มท้อไปแล้วว่าไปทำอย่างอื่นเถอะเพราะว่ามันมีแต่ขาดทุนที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมใช้เงินเดือนอะรูดบัตรไปอะเดือนหกเจ็ดแสนเนี่ยเรื่องจริงโดนรูดจนแบบว่าเอ้ยบัตรผมวงเงินเต็มแม่ก็บอกว่าให้ต้องต้องเลิกอย่างนี้ได้แล้วไม่งั้นยังไงชีวิตเจ๊งแน่
แต่มาเข้าใจนะ moment ของคนหาเงินมาคนที่ใช้ตังค์กับคนที่
ๆอืม หาตังค์อ่ะอืม
หาเงินอะ คนละ feel เลยทุกคน
ใช่เราเพิ่งมาเข้าใจตอนที่แบบว่าอ่ะวันหนึ่งเราหาเงินได้แล้วจริงๆอ่ะการจะใช้ทีหนึ่งอ่ะมันคิดเยอะ
ใช่แต่ตอนนั้นที่เราใช้เงินพ่อแม่เราแบบ
เราไม่คิด เราคิดว่ามันง่าย
จ่ายนี่จ่าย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 แต่พอเรามาหาเงินเองเรารู้สึกเราจ่ายยากมากเลย
ใช่ ก่อนก่อนไม่เชื่อคำพ่อแม่เลยพ่อแม่บอกว่าเนี่ยเงินมันหายากนะรู้ไหมใช้เงินต้องคิดด้วยพ่อจะสอนมาตลอดตอนที่ซื้อของให้ผมตอนแรกก็ไม่คิดอ่ะเขาร้องป้าหนูจะเอาแลมโบเนี่ยหนูจะซื้อวันนี้เลยจะเอาวันนี้อะไรเงี้ยจะเอานู่นจะเอานี่เอานั่นแต่พอตอนเนี้ยผมเข้าใจสิ่งที่พ่อกับแม่พยายามสอนผมละเสียดายเหมือนกันที่มาเพิ่งมาเข้าใจตอนนี้แต่ตอนนั้นตอนเด็กมันไม่เข้าใจจริงๆอ่ะผมต้องขอโทษป้ากับแม่ด้วยแต่มันไม่เข้าใจจริงๆตอนนั้นมันแบบ ไม่รู้ทำไมแต่ตอนเนี้ยมีประสบการณ์จริงแล้วมันชัดมากเลยว่าเงินแม่งหายากยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้มันยากจริงๆเราต้องดิ้นรนทุกคนหลายคนผมเชื่อว่าทุกคนกำลังดิ้นรนกับชีวิตอยู่แต่ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไปครับพวกเราก็เป็นกำลังใจให้เราจะดิ้นรนไปด้วยกันและนี่แหละคือ Q แอนด์ เอ ทั้งหมดของปี สองพันยี่สิบห้า ของป๊อปปีละครั้งพอถ้าเกิดใครอยากถามอะไรเพิ่มก็เขียนข้างล่างแล้ว แฮชแท็ก ASKTHUCHY ได้เลยครับผมโอ้ยแฮชแท็กนี้ไม่ได้ใช้มาเจ็ดปีมั้งเนี่ย
เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทัชชี่ด้วยก็
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาหลาย ๆ ปีนะคะ แบบขอบคุณมาก ๆ เลย
Oppa and Ajumma มีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ Oppa and Ajumma มีบอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้